ฝ่ายแดงสิงห์ทองก.ศรทองโอ้โห
ไหวนะ
ฝ่ายน้ำเงินกุมารดอยสจิตภักดีครับ
กันหัว
โอ้คราวนี้มาแก้มือนะครับ ชิงเข็มขัดในรุ่น112 ปอนด์ นักมวยทั้งคู่ไหวคู่
12ใน12กับ2ปอนด์
ดีดกีตาร์หน่อยน้อง
ติดก็ได้
มา
อ้ำติดก็ได้เครื่องสีสัน
เหรอ มันกูเมียแล้วล่ะ มันจะเหมือนที่อยู่ที่ศาลาที่ ดูเว้ยดูเว้ยเหรอมันตายไม่เป็นเลย
พอดอกมึนหัวดอกห้ามเตะกระจับห้ามเตะห้ามเตะขาห้าม
ที่หนึ่งครับ เป้ง ยกที่หนึ่งชกได้
ลำตัว ห้ามต่อยหมัด
ห้ามต่อยหมัดห้ามถีบ
เนอะ ห้ามถีบห้ามต่อยหมัดห้ามแทงเขาห้ามเตะขาห้ามเตะลำตัว
ยืนเฉยๆ
แล้วก็สอได้
มาก โอ้โอ้
โอ้ยยกที่หนึ่งครับ
ปรับแพ้เลยปรับแพ้เลย
สิงห์ทองสวนฝาไปแล้วหนึ่งดอกครับโอ้ยโอ้ย กุมารดอยหลบได้ครับกุมารดอยโอ้ย เฟี้ยงหมัดมาครับ โอ้ยกุมารดอยโอ้ย วิ่งเข้าไป ไปฟ้าครับ <laughs> โอ้ยลีลามากเหลือเกิน วันนี้กุมารดอยมา เต็มที่ครับ โอ้ยเจอแข้งฟ้าไปเต็มครับโอ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำ <laughs> โอ้ย สิงห์ทองลงไป โอ้ย เจอหมัดของกุมารดอยโอ้ย สิงห์ทอยฮุกโอ้ยเจอเขาแล้วกุมารดอย เจอมวยเขาคราวนี้จะทำไงครับโอ้ย ดูโอ้ยเจอหมัดกุมารดอยเจอหมัด เจอหมัด <laughs> สิงห์ทองเจอกับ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 โอ้ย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 รอดไหมสิงห์ทองรอดไหมสิงห์ทองโอ้ยโอ้ยลงไปทั้งคู่ครับ โอ้ย จะรอดหรือไม่ กุมารดอย
กูว่าเราเด็ก
โอ้ยสิงห์ทองเอ้ยเจอหมัดสวนอีกแล้ว เจอหมัดอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเราเจ๊กันก่อน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจอแทงเจอแทงกุมารดอยเจอมวยเขาแล้ว กุมารดอยแก้เกมไงแก้เกมไงโอ้ยโอ้ยลงยืนนะตอนนี้ โอ้ยกุมารดอยครับ ลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นครับเฮ้ยลุกขึ้น ลุกขึ้นครับ โอ้ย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 
นาลี
เร่งต้องรีบแล้วครับ
ยกนะ
เป็นยกที่สองต้องเร่งต้องรีบแล้วครับตอนนี้
ทีมสามยกอะ
กุมารดอยเดินเข้าหาสิงห์ทองโอ้ยเตะฝาเตะฝาโอ้ยเตะฝาโอ้ยเจอจัดชุดจัดชุดเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับอย่าทำอย่าทำอย่าทำ โอ้ยโอ้ย โอ้ยกุมารดอยต้องเดินแล้วครับต้องเดินแล้วต้องเดิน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 โอ้ยเจอหมัดของกุมารดอยครับสิงห์ทองหลบพ้นหรือไม่พ้นคอยดูครับหลบพ้นหรือไม่พ้น หลบพ้นหรือไม่พ้น โอ้ยกุมารดอยต่อย ฮุบซ้ายฮุบขวาโอ้ยเจอแข้งเจอแข้งเจอแข้ง โอ้ยหมดสภาพ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจอต่อยครับสิงห์ทองเจอหมัดโอ้ยเจอเตะเจอเตะเจอเตะ โอ้ยสิงห์ทองว่าไงครับสิงห์ทอง โอ้ยสิงห์ทองออกกลับครับกุมารดอยแต่แกเกมไงโอ้ยโอ้ยออกอาการครับออกอาการ เป็นไงบ้างครับโอ้ยขึ้นมาสวนเลย กุมารดอยเดินครับเดินครับโอ้ย ต้องเร่งต้องรีบแล้วครับยกนี้ครับโอ้ยเจอโอ้ยล้มนั่งยืนครับล้มนั่งยืนโอ้ยขึ้นมาได้อย่างสวยงามไม่ออกอาการครับกุมารดอย ขึ้นมาโอ้ย โอ้ยเฟี้ยงหมัดไว้กุมารดอย โอ้ยสิงห์ทองอันนี้ครับเริ่มออกอาการแล้ว กุมารดอยต้องเดินแล้วครับโอ้ยกุมารดอยเจอลูกไหนครับช็อตเลยช็อตเลย โอ้ยช็อตแล้วโอ้ยโอ้ยสิงห์ทองช็อตช็อตเจอหมัดช็อตโอ้ยโอ้ยจัดแข้งชุดจัดแข้งชุดจัดแข้งชุดโอ้ยตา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 ยโอ้ยแล้วนับปั๊บ1 2 3 4 ไหวนะ
ไว้ครับ
โอเค เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมา เอาเลยครับ โอ้ยโอ้ยสิงห์ทองขึ้นมาโอ้ยปาหมัดเข้าใส่ยัดหมัดเข้าใส่ เป้งหมดยกที่สองครับ
หมดยก
โอ้ย สิงห์ทองครับ
ได้ดิ
โอ้ย ออกอาการเหนื่อยอย่างรุนแรงครับสิงห์ทอง โอ้ยลงไปกินน้ำมาสดๆโอ้ย โอ้ยยังมีแรงอยู่ครับกุมารดอย เป็นยกสุดท้ายยกที่สามครับโอ้ยเอาละครับกอดกันหน่อยครับกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยครับกอดกันหน่อยเอาเลยครับโอ้ย ชอกครับนักมวยทั้งคู่โอ้ย ลงทั้งคู่นะครับ โอ้ย เอาไว้เตียงกาเลย โอ้ยโอ้ย สิงห์ทองตีไว้ครับโอ้ย โอ้ยเจอเขาออกอาการออกอาการ ออกอาการ ออกกันโอ้ยโอ้ยเดินแล้ว กุมารดอยเดินแรงรีบโอ้ยออกอาการอีกแล้วออกอาการอีกแล้ว โอ้ยกุมารดอยเป็นไงโอ้ยสิงห์ทองโอ้ยน็อกไปแล้วครับยกนี้จะน็อกไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9ไหวนะ
เว็บ
ไหวไหมอ่ะ
เว็บ
ไหวแน่ <laughs> มาครับโอ้ย ช็อกโอ้ยเจอแข้งครับสิงห์ทองออกอาการ มันดอยเดินครับโอ้ยโอ้ยลงต้องยืน1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ย8ไหวไหม ไหวไหมไหวนะโอเค โดนนับต่อโดนนับครับตอนนี้ <laughs> เอาละครับ แต่สิงห์ทองโดนนับมากกว่านะรู้สึกว่า <laughs> ต้องตามแล้วสิงห์ทอง เดินสิงห์ทองเดินแล้วครับ โอ้ย <laughs> โอ้ยลงยืน โอ้ย โอ้ย เอาครับเหลืออีก20 วินาทีครับใครจะชนะครับ โอ้ยสิงห์ทองเดินแล้วเอานี้โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยังมีโอกาสครับถึงวินาทีสุดท้ายครับโอ้ยกุมารดอยก็สวนสิงห์ทองก็สวน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใครจะชนะโอ้ย โอ้ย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 กุมารดอยเจอดอกสุดท้ายเจอดอกสุดท้ายจาก สิงห์ทอง